ก็สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมแบงค์กรุ๊ปเฮชนะวันนี้ผมก็จะมาทำการเฉลยโจทย์ mechanic ต่อนะครับเขาบอกนะครับว่า small object เนี่ยก็คือถูกส่งไปด้วยสายพานนะครับที่มีความยาวเนี่ย72 นิ้วนะครับ ซึ่งเขาบอกต่อนะครับว่าสาย A เนี่ยมันเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 1.2 ฟุตต่อวินะครับ แล้วก็ที่สาย B เนี่ยมันเคลื่อนที่ด้วย 3 ฟุตต่อวินะครับเขาบอกนะครับว่าถ้าสมมุติวัตถุเนี่ยถูกส่งไปจาก A ไป B เนี่ยโดยที่ไม่มีการไถลนะครับเขาให้เราหาสัมประสิทธิ์ความเสียดทานมิวเคนะครับ ระหว่างวัตถุนะครับกับ ตัวของรางส่วนนี้นะครับ โอเค เรามาดูหน่วยกันก่อนนะครับ เนี่ยเขาใช้ฟุตนะครับ ใช้ฟุตนะครับ เราทราบนะครับว่า 1 ฟุตเนี่ยมี 12 นิ้วนะครับ เพราะฉะนั้น 72 นิ้วเนี่ยก็ต้องมี 6 ฟุตถูกไหมครับ ทีนี้ขั้นแรกที่ผมทำเนี่ยผมเขียน free body ก่อน ก็อย่างตอนที่ 1 เนี่ย มันเคลื่อนที่ด้วยกำลังเคลื่อนที่ลงอ่ะลงมาพอดีเพราะว่ามันอยู่ในรางตรงนี้นะครับ เคลื่อนที่ลงมาพอดีด้วยความเร็ว 1.2 ฟุตต่อวิ แล้วก็ตรงช่วงก่อนที่มันจะไปตรงนี้ ตอนที่แตะตรงนี้นะครับ มันมีความเร็วคือ 3 ฟุตต่อวินะครับ โอเค ตรงนี้นะครับผมอาจจะเปลี่ยนใหม่นะครับ ว่าตรงนี้ผมขออนุญาตใช้เป็นตัวแปรใหม่นะครับ เนื่องจาก 1 กับ2เนี่ยผมว่ามันไม่โอเคนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนเป็น vi กับ vf นะครับ นั่นก็คือ initial กับ final นะครับ พอมาพิจารณาตอนที่มันอยู่ตรงรางตรงกลางกันนะครับ มันมีแรงอะไรมากระทำบ้าง มันมีแรง N นะครับ มีแรง N mg นะครับ มีแรง F คือแรงเสียดทาน เพราะว่าวัตถุเนี่ยมันถูกไปจาก A ไป B นะครับ นึกตามหลักความเป็นจริงนะครับ มันก็ต้องย่อมมีแรงเสียดทานมาต้านนะครับ ตรงนี้ ถามว่าแรงเสียดทานเนี่ยใช้ mu fs หรือ mu fs หรือ fk นะครับ ก็วัตถุเนี่ยเคลื่อนที่แล้วนะครับ มันมีการเปลี่ยนแปลงความเร็วมีความเร่งนะครับ ก็ใช้ fk นะครับ ทีนี้เนี่ยผมก็เริ่มจากสมการนี้ก่อนนะครับ สมการ sigma fy เนี่ยตั้งแกนอ้างอิงด้วยนะครับ ก็เริ่มจากสมการ sigma fy เท่ากับ0นะครับ ก็มีแรงอะไรบ้างก็มี n อันนี้นะครับ มุมตรงนี้คือ 60 องศานะครับ เพราะฉะนั้นมุมตรงนี้คือ 30 นะครับ เพราะฉะนั้น n เนี่ยจะเท่ากับ mg cos 30 ผมให้เป็นสมการที่ 1 ครับ ต่อมานะครับ สมการที่ 2 ก็คือแกน x ที่แนวเฉียงนะครับ มันมีความเร่งนะครับ ก็เป็น mg sin นะครับ mg sin 30 นะครับ ผมให้ทิศตามแกนอ้างอิงเป็นบวกนะครับ ลบกับ mu kn เท่ากับ ma นะครับ เพราะว่ามีความเร่งเปลี่ยนแปลงความเร็ว ความเร็วไม่คงที่นะครับ โอเค ทีนี้ผมก็แทนค่า n เนี่ยลงไปในตรงนี้นะครับ ก็จะได้ว่า mg sin 30 ลบ mu k n ก็คือ mg cos 30 นะครับ เท่ากับ ma สังเกตเห็นนะครับว่า m เนี่ยตัดกันนะครับ ก็ตัด m ทิ้ง แก้มาจะได้ a เท่ากับ g ส่วน2ลบ root 3ส่วน2 mu kg นะครับ ต่อมานะครับเราใช้กฎการเคลื่อนที่แนวตรงนะครับ ก็คือมีเรารู้ความเร็วต้นนะครับ เรารู้ความเร็วปลายนะครับ เรารู้ความเร่งนะครับ เรารู้ระยะทางนะครับ ก็จริงๆความเร่งเนี่ยเรายังไม่รู้นะครับ เราก็ใช้เราต้องการหาอะไรเราก็ต้องการหาความเร่งนะครับ เรารู้ u นะถ้าเป็นมปลายนะครับรู้ v รู้ s นะครับ ก็ใช้สูตรที่ว่า v กำลังสองเนี่ยเท่ากับ u กำลังสองบวก 2as ต้องอย่าลืมนะครับว่าสมการนี้เนี่ยเป็นเวกเตอร์นะครับ เราก็ต้องแทนตามทิศทางด้วย ซึ่งอันนี้เนี่ย3มันไปทางทิศนี้นะครับ u ก็ไปทางทิศเดียวกันนะครับ ก็3กำลังสอง1 1ส่วน1.2กำลังสองนะครับ บวกกับ 2a นะ a นะครับ แล้วก็ s ก็คือ s เนี่ยมีทิศมันเป็นการกระจัดนะครับ มันมีทิศตามแกนอ้างอิงนะครับ6ฟุตนะครับ ทีนี้เนี่ยผมก็หา a ออกมาได้ 0.63 นะครับ ผมก็เอา a เนี่ยกลับไปแทนในนี้นะครับ แก้เป็น 0.63 แล้วแก้หา mu k นะครับ ก็จะได้ mu k ออกมาเนี่ยก็คือ 0.55 นะครับ อย่าลืมนะครับว่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานเนี่ยไม่มีหน่วยนะครับ โอเคไหมครับ ก็จะไม่มีหน่วยก็ตอบอย่างนี้ได้เลยนะครับเขาถาม mu k นะครับ ก็ตอบค่าเป็น 0.55 นะครับ ก็จบข้อนี้นะครับ ก็ถ้ามีใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับข้อนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าหากสงสัยก็ติดต่อผมช่องทาง IG นะครับ @ นะครับแบงค์นะครับ _thar นะครับ nut ช่วงนี้ไลน์ผมไม่ค่อยได้เล่นนะ ผมไม่ค่อย active ไลน์นะครับ เพราะว่าผมอยากจะโฟกัสกับตัวเองนะครับ ไม่ค่อยได้เปิดไลน์นะครับ ก็ถ้ามีอะไรก็ IG อย่างเดียวนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ